สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆ น่าใช้มากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองชมดูว่าสนใจหรือเปล่านะครับ สมาชิกที่หารถใช้งานทรงสวยปีไม่ลึกคุณภาพแจ่ม ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ Mitsubishi Lancer ปี สองพันหก นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Lancer หรือ Cedia ครับนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานสมราคาดีไม่ดีจะคุ้มเกินราคาซะด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดง LPG นะครับ สมาชิกที่เน้นหารถใช้งานนะครับ แล้วใช้งานเยอะใช้งานบ่อย รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ สวยๆเลย ลองชมดูนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆเลยครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ลองชมดูก่อนได้ สวยครับ น้องคนนี้ก็ถ่ายรูป Lancer ให้ได้ชมเลยครับ แต่ก่อนน้อยนักที่จะมีคนถ่าย Lancer ให้ชมแบบสวยๆแบบนี้ นี่ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงาม ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมพยายามเชิญชวนแล้วก็หามาให้ชมบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันราคาไม่แรงแล้วสภาพรถสวยใช้งานง่ายอึดทนนี่นะครับ ภายในก็กว้างๆนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ภายในกว้างจริงๆนะครับ ลองชมดูได้ สวยหาเอาไว้ใช้งานโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่ที่ แถวพระรามสองนะครับ เทียนทะเล ลองชมดูได้ถูกใจหาไว้ใช้งาน รุ่นนี้ห้ามพลาดครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ เอาไปใช้กันนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ภายในดูสวยๆเลยครับ หาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ เจรจาต่อรอง ทดลองขับท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคันนี้พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ งามๆครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ภายในก็กว้างขวาง ก็ตามราคานะครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็สวยแล้วครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกที่เน้นหารถใช้งานใช้งานบ่อย และอยากประหยัดนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้พร้อมขับ เรียกว่าหน้าเดิมหลังเดิมสีก็เดิมเลยครับ นี่ครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบโดนัทนะครับ เขาเรียกไฟท้ายโดนัทนะครับ ใน Lancer เนี่ยครับ ไฟหน้าก็จะรมดำมาด้วยนะครับ จากโรงงานนะครับ สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้สมบูรณ์ครับ ไม่มีโดนหนักแน่นอน ถ้าท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับ หาเอาไว้ใช้งาน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันดูนะครับ